สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะวาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจและให้ข้อคิดดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีพลังในการที่จะทำให้ทั้งตัวเอง คนรอบข้างแล้วก็สังคมนั้นน่าอยู่ยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ใกล้จะถึงวันมาฆบูชา พรุ่งนี้ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2558 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาฆบูชา หลายคนก็คิดถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ แต่อย่างน้อยพุทธศาสนิกชนก็ส่วนใหญ่คงจะตั้งใจว่าจะต้องไปทำบุญตักบาตรหรือว่าเข้าวัดฟังธรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามีกิจกรรมหนึ่งที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ก็คือกิจกรรมที่ทางหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญ หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าสวนโมกกรุงเทพเขาเชิญชวนคนที่สนใจไปร่วมกิจกรรมดีๆนี้นะคะ ก็คือเพ็ญภาวนาชาคริยานุโยคซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินกิจกรรมนี้มาก่อนนะคะว่าเพ็ญภาวนาชาคริยานุโยคนั้นเป็นอย่างไร วันนี้เราเชิญเจ้าหน้าที่กิจกรรมของหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญหรือสวนโมกกรุงเทพมาเล่าให้ฟัง นอกจากนี้ยังอยากจะคุยกันถึง ความศรัทธาหรือว่าการมีส่วนร่วมของพุทธศาสนิกชนผู้สนใจทั่วไปกับสวนโมกกรุงเทพนับตั้งแต่ก่อตั้งมาซึ่งมีกิจกรรมตลอดทั้งปีเลยเนี่ยนะคะ มันตอบโจทย์ความอยากเรียนรู้อยากหาที่สว่างทางปัญญาและจิตใจในกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองอันแสนวุ่นวายอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ขอต้อนรับคุณศศวรรณจิรายุสหรือว่าคุณแอนค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอน
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะคุณแอนอยู่ที่สวนโมกกรุงเทพมากี่ปีแล้วคะ
ก็3 ปีแล้วค่ะปีนี้ขึ้นปีที่ 4ค่ะ
3 ปี เป็นยังไงคะ อิ่มเอมบรรลุทางธรรมหรือยัง
<laughs> ก็ ยังนะคะยังแล้วก็เรียนรู้ค่ะเรียนรู้ก็คิดว่า
ค่ะก็เรียนรู้ตลอด
ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชีวิตที่ตลอดเวลาระยะเวลา3ปีเนี่ยก็ได้เรียนรู้ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าตอนแรกที่มาทำงานที่นี่เลยเนี่ยก็เหมือนไม่ได้ตั้งหลักนะคะจับพลัดจับผลูแล้วก็เกิดอะไรขึ้นเป็นแรงบันดาลใจที่ให้มาทำงานรับใช้ศาสนาในรูปแบบแบบนี้
ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบอยู่ในหมวดทำกิจกรรมมาโดยตลอดนะคะแล้วคราวนี้เนี่ยพอเราใช้ชีวิตในเมืองแบบสุดๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
งานยุ่งสุดๆเที่ยวสุดๆช้อปปิ้งสุดๆใช่ค่ะ
ทำงานด้านบันเทิงด้วย
จนกระทั่ง เกิดภาวะเช่นแบบนอนไม่หลับ
อืม
นอนไม่หลับเป็นปีเป็นโรคภูมิแพ้หรือ ใจไม่สงบเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดคำถามอันหนึ่งขึ้นมาว่า เฮ้ยความสุขมัน
อยู่ไหน
เหนื่อยความสุขมันเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอแบบทำไอ้นี่ก็ไม่เห็นจะสุขสักทีไปช้อปปิ้งเอาออกใหม่ออกใหม่ไปซื้อออกใหม่ไปซื้อช้อปปิ้งแล้วอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบพอกลับบ้านก็แบบมันก็ไม่สุขอีกแล้วว่ามันออกใหม่อีกแล้วทุกข์อีกทุกข์
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ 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 ไม่เคยพอ
ไม่เคยพอค่ะ
ค่ะ
ค่ะไปเที่ยวกลับมาก็แบบ ก็เหนื่อยอีกแล้วอะก็กลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ อืม เลยหาทางออกให้ตัวเองว่าจะทำยังไงให้ค้นพบความสุขที่แท้จริงอย่างนั้นเหรอคะคุณแอน
จริงๆต้องบอกว่าเป็นการหลงทางที่ทำให้พบทาง
อืม อืม
เพราะไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหมวดธรรมะคือตอนนั้นก็ไม่รู้จักธรรมะเลยค่ะไม่คิดว่า
อืม
มันจะสามารถช่วยอะไรเราได้ในชีวิตประจำวัน
อืม
บังเอิญเพื่อนพาไป
ค่ะ
สวนโมกข์กรุงเทพ ตอนแรกบอกไปสวนโมกข์ก็แบบเฮ้ยฉันไม่ไปต่างจังหวัดฉันงานเยอะใช่ไกลเลยแบบ
นึกว่านู่นเลยไชยาสุราษฎร์ธานี
ฉันไม่ไปฉันงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไปแล้วก็ครั้งนั้นก็ได้พาคุณแม่ไปด้วยค่ะแล้วก็แบบว่า
ค่ะ
มันแบบ
เย็นนะสงบเนาะ
สงบเนาะ คือแค่แบบไม่ต้องมีอะไรเลยค่ะแค่รู้สึกแบบสงบนิ่งในช่วงระยะเวลาหนึ่งเราก็แบบ ทำงานที่นี่เลยดีกว่า <laughs> ใจง่ายมาก ค่ะ
<chuckles>
แล้วพอดีคุณหมอบัญชาเดินลงมาพอดีค่ะก็เลยแบบงั้นแบบขอทำงานกิจกรรมลองดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่มารับใช้ศาสนาในรูปแบบของสวนโมกข์กรุงเทพจนถึงทุกวันนี้พอ่พูดแบบนี้แล้วเมื่อกี้กล่าวถึงคุณหมอบัญชานายแพทย์บัญชาพงษ์พาณิชย์นะคะเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญท่านมาพูดคุยขยายผลในเรื่องของการสืบทอดแนวทางของท่านพุทธทาสภิกขุกันต่อในรายละเอียดแต่ว่ากิจกรรมที่สวนโมกข์เนี่ย
ใช่ค่ะ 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 ใช ค่ะ
มีตลอดทั้งปีเลยนะคุณแอน
ใช่ค่ะ
อยากจะให้คุณแอนเล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วรูปแบบกิจกรรมแบบสวนโมกข์นี่คืออะไรบางคนบอกว่าเอ๊ะนึกถึงสวนโมกข์กรุงเทพจะนึกถึงอะไรดีนึกถึงโรงเรียนเหรอนึกถึงวัดเหรอหรือว่านึกถึงพิพิธภัณฑ์เหรอนึกถึงอะไรที่ไปแล้วเรียนรู้คุณแอนจะนิยามให้คนเข้าใจสวนโมกข์กรุงเทพหรือว่าหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญยังไง
อืม ถ้าง่ายๆสั้นๆก็คือว่าหอจดหมายเหตุพุทธทาสเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ เก็บงานของท่านอาจารย์พุทธทาส
อืม
เก็บงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อธรรมที่เป็นงานเขียนนะคะงานธรรมบรรยายทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประเด็นสำคัญที่มีสวนโมกข์กรุงเทพเนี่ยก็ ให้นิยามไว้ว่าจริงๆมันเป็น spiritual fitness
อืม
มันเป็นฟิตเนสออกกำลังใจอะค่ะ
เหมือน อืมอืม
คือคนเราเนี่ยร่างกายแข็งแรงมันไม่พอ
ค่ะ
ในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนี่ยใจเราต้องแข็งแรงด้วย
ค่ะ
ที่นี่จึงเป็นศูนย์ฟิตเนสค่ะออกกำลังใจ
เก๋มาก
เก๋มาก
ศูนย์ออกกำลังใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เห็นว่าเกิดขึ้นมาเป็นวาไรตี้ทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการสืบสานปณิธานของท่านอาจารย์ทั้งหมด
ค่ะ
ท่านอาจารย์เคยทำไว้ทั้งหมดแล้วตั้งแต่ที่สวนโมกขชยาเพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยแอนคิดว่าการและเวลาเนี่ยยังไม่ได้คือจริงๆแอนว่าล้ำสมัยมากล้ำมากค่ะล้ำมากอย่างกิจกรรมดูหนังเนี่ย
ค่ะ อืม ล้ำมากล้ำมาก อืม
ท่านอาจารย์ฉายหนังตั้งแต่ 2510
ค่ะ
ชาวบ้านคงงง
อืม
นึกออกไหมคะ
ค่ะ
คือสุราษฎร์ยังไม่มีไฟแต่สวนโมกขชยามีไฟแล้วฉายหนัง
ค่ะ อืม แล้วฉายหนัง
ชาวบ้านคงแบบพระอาจารย์ทำอะไร
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งท่านเป็นท่านอาจารย์เนี่ยสนใจการถ่ายภาพมาก
ค่ะ
ถ่ายรูปแล้วก็เขียนข้อธรรมที่รูปถ่ายตัวเอง
ค่ะ
แล้วสมัยนั้นเนี่ย มันล้ำมากๆนั่นคือล้ำ
นั่นคือล้ำ แล้วก็คือ สถานที่ก่อสร้างอะไรเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องความวิริสมาหราหรูหราอะไรเลยแต่ว่าในนั้นเนี่ยทุกๆมุมเป็นศิลปะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช
ที่ท่านบอ่กว่าเป็นโรงมหรสพทางวิญญาณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
คือพออ่านตรงไหนพอมองตรงไหนมันมีความหมายหมดเลย
ใช
ซึ่งมันอยู่ที่เรานะถ้าเราเป็นบัวเหล่าไหนเราก็จะเจอบางอย่างหรือไม่เจอบางอย่างเดินไปเถอะแต่ถ้าบัวพ้นน้ำแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเจอหลายจุด
่ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าหยุดใต้น้ำปริ่มน้ำหน่อยแล้วก็เจอบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันสวยงามมากนี่คือแนวทางของท่านพุทธทาส
ใช่ค่ะก็คือเมื่อกี้พูดถึงโรงมหรสพทางวิญญาณใช่ไหมคะ
อืม
สวนโมกข์กรุงเทพคือโรงมหรสพทางวิญญาณที่ขยายขึ้นมา3เท่า
อ
จากสวนโมกชยา
ื ม
ถ้าใครเคยไปสวนโมกชยาจะดูได้ตั้งแต่ตัวอาคารที่มีความเกี่ยวเนื่องกันหมด
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวคอนเทนต์ข้างในเพียงแต่เราปรับ
ค่ะ
ให้เข้ากับรูปแบบของคนเมืองมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เลยเป็นศูนย์บริหารใจ
ใช่
แล้วพอไปแล้วใจแข็งแรงอย่างอื่นก็ตามมา
ใช่ ถูกต้อง
มีสติมีสมาธิบำเพ็ญภาวนาอะไรหรือว่าเรียนรู้ทุกๆมุมหนังสือหนังหาศิลปะหรือกิจกรรมอะไรต่างๆก็เกิดปัญญา
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องของสวนโมกข์กรุงเทพแล้วก็กิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชากันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ ในคืนก่อนจะถึงคืนวันมาฆบูชา ดังนั้นวันนี้น่าจะมีเรื่องอะไรให้ได้แง่มุมวิธีคิดเกี่ยวกับการปฏิบัติบูชานะคะ จริงๆแล้วเรื่องของการบูชา การบำเพ็ญภาวนา การนั่งสมาธิ การไปปฏิบัติรูปแบบมันเยอะมากนะตอนนี้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณแอนคิดว่า สวนโมกข์กรุงเทพเนี่ยมันตอบโจทย์ให้คนที่ชอบรูปแบบแบบไหน หรือว่าจริตของคนเนี่ยคือถ้าคุยกันในแง่จริตศาสตร์เนี่ยมันก็มีหลายแบบนะ จริตศาสตร์ของคนที่ไปสวนโมกข์แล้วรู้สึกว่ามันใช่เลยเนี่ยมันคือต้องเป็นยังไง
เท่าที่ดูรูปแบบทางกิจกรรมเนี่ยค่ะสวนโมกข์กรุงเทพเนี่ยจะมีคุณสมบัติอันเก๋ๆอันนึงคือ ไม่ได้ปิดกั้นทางแต่ละสาย จะเห็นว่าอย่างของท่านอาจารย์พุทธทาสจะเป็นอานาปานสติ
ค่ะ
อย่างของหลวงพ่อเทียนจะเป็นแนวเคลื่อนไหว
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งของท่านติชที่เป็นหมู่บ้านพลัม
ท่านติชนัทฮัน
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วตรงนี้เป็นเสมือนศูนย์รวมเวิร์กช็อปอะ ให้คนได้มาทดลองว่าตัวเองเนี่ยจริตเนี่ยอย่างเป็นอย่างไร จะเป็นอานาปานสติไหมหรือจะทดลองหลวงพ่อเทียนแนวเคลื่อนไหวไหมหรือจะเป็นแนวทางหมู่บ้านพลัม คือจริงๆ
แปลว่าเรามีกิจกรรมแบบนี้หมดเลยครอบคลุมทุกสาย่ที่เขาปฏิบัติกัน
ใช่ มีหมดเลยค่ะใช ใช่ ใช่ค่ะ รวมกระทั่งไปถึงเรื่องของการเจริญสติภาวนาในรูปแบบต่างๆที่เป็นโยคะดนตรี
ค่ะ
ดนตรีเซนหรือแม้กระทั่งศีลภาวนา
ค่ะ
ค่ะ
คืออะไรที่เกี่ยวเนื่องไม่จำเป็นต้องเป็นธรรมะจ๋าพุทธจ๋าเลยเนี่ย ก็คือว่าสามารถที่จะนำมาประยุกต์ได้หมดเลย
ใช่ค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วธรรมะไม่ได้อยู่ในวัด ท่านอาจารย์ก็บอกไว้ว่าธรรมะคือธรรมชาติซึ่งมีอยู่ทั่วๆไปทุกๆที่เพียงแต่บางทีเนี่ย
ค่ะ
คือเราอยู่กับธรรมะแต่เราไม่รู้
ค่ะ
ความเจ็บป่วยความเจ็บความรักที่จากไปทุกอย่างเป็นธรรมะแต่เราไม่รู้
ค่ะ เราไม่รู้เพราะว่าไม่มีคนชี้ทางด้วยส่วนหนึ่งนะ แล้วเราก็หาไม่เจอว่าเอ๊ะทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่ค่ะนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราควรจะ ทดลองมา ภาวนา เพื่อหาหลักที่มันเหมือนอะไรอะหลักยึดเหนี่ยวจิตใจที่ทำให้เราอยู่กับตนเองได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีภาวนารูปแบบหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ใช่ครั้งแรกของสวนโมกข์กรุงเทพนะคะ เคยมีทำมาเป็นระยะระยะแล้ว แต่ว่ามีการเชิญชวนกันทางสื่อ
อือฮึ ค่ะ
ที่หนิงเห็นก็คือในสื่อออนไลน์นะคะ ก็คือบอกว่าเชิญชวนร่วมกิจกรรมวันมาฆบูชา เพ็ญภาวนาชาคริยานุโยค ปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นพุทธบูชา ปฏิบัติแบบนี้คืออะไร ความหมายมันคืออะไรคะคุณแอน
เอ่อ คำว่าชาคริยานุโยคเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งในการสร้างความเพียร
ค่ะ
คือชาคริยานุโยคจะเป็นเหมือนกับเครื่องที่จะสร้างให้เราตื่น
ค่ะ
นะคะจริงๆแล้วถ้าคนมักจะแบบอุ๊ยตายแล้วศัพท์อ่านยากแปลว่าต้องปฏิบัติยากคืออย่าไปคิดแบบนั้นค่ะเอาแปลเป็นง่ายๆชาคริยานุโยคคือภาวนาใต้แสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ
ค่ะ <laughs> แปลอย่างนี้จำง่ายกว่าไหม
จำง่ายไหมคะจำง่ายไหมคะ
ภาวนาใต้แสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญอ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่สวนโมกจะจัดทุก15ค่ำในคืนวันเพ็ญ
ค่ะ
ก็คือจะมีชื่อเล่นว่าเพ็ญภาวนา
อ๋อเรียกชื่อเล่นดีกว่าเป็นภาวนาแต่ชื่อเต็มๆมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ลึกซึ้งนะคะก็คือ
<laughs> โอเค ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชาคริยานุโยค
ใช่ค่ะชาคริยานุโยคเนี่ยก็คือ สำหรับคนทำงานเนี่ยได้เลยที่ไม่มีเวลาที่จะไปพักค้างปฏิบัติธรรมต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาที่สวนโมกได้ คือเราจะเริ่มแบ่งเป็น3ยามยาม1ยาม2แล้วก็ยาม3ก็คือว่าเริ่มมาเนี่ยตั้งแต่1ทุ่ม
1 ทุ่มคือยามหนึ่ง
1 ทุ่มค่ะ1ทุ่มถึง4ทุ่มคือยาม1
ค่ะ
นะคะก็คือว่าจะมีสลับกันระหว่างนั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ส่วนใครที่อยากกลับบ้านก็กลับได้ตอน4ทุ่มแต่ใครที่อยากจะปฏิบัติถึงเช้าเนี่ยยาม2จะเป็นนอนสมาธิ
ค่ะ นอน นอนสมาธิ
นอนแบบให้รู้สึกตัวค่ะ
ห้ามหลับ
หลับได้
อ๋อ
หลับได้ก็จะมีหลับ4ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ4ชั่วโมงก็คือจะเป็น4ทุ่มถึงตีสองคือจะให้นอนตะแคงขวานะคะไม่ใช่นอนแบบนอนกลิ้งไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้
อืม อ๋อนอนเหมือนพระพุทธรูปปางไสยาสน์
นอนมันถ้าใช่ค่ะปางสายญาติใช่ค่ะแล้วก็หมอนเนี่ยจะจัดเป็นหมอนไม้
อ๋อ
หมอนไม้แบบที่สวนโมกข์ชัยยาจะใช้หมอนไม้นอน
อ๋อค่ะ
ซึ่งนอนแล้วจริงๆก็สบาย
สบายแต่ว่าให้คือหลับได้แต่จริงๆมันคือการนอนภาวนาแบบรู้สึกตัว
<laughs> ก็ดีค่ะก็ดี หลับได้ แบบรู้สึกตัวใช่ค่ะเพราะว่าพอเราตื่นขึ้นมาเราก็จะอยู่ในท่านั้นแล้วเราก็จะไม่งัวเงีย
เหรอคะ
ต้องลองค่ะ
4 ชั่วโมงเนี่ยนะคะ
4 ชั่วโมงค่ะ4ชั่วโมง ค่ะก็คือเราจะจัดแบ่งที่นอนไว้ให้นะคะก็คือว่า สำหรับผู้หญิงเนี่ยเราก็จะนอนในห้องปฏิบัติธรรมชั้น2ผู้ชายก็จะแยกไปอีกห้องหนึ่งชั้น 3เนี่ยค่ะ
อืม
พอเรานอน4ชั่วโมงเสร็จแล้วตีสองตื่นขึ้นมาเราก็จะไปปฏิบัติต่อกลางสวน
อันนี้เป็นยาม 3
พุทธ ยาม 3แล้วค่ะยาม 3ก็คือเริ่มจากสวดมนต์ที่เป็นบทพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของอานาปานสติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการภาวนาสลับไปเช่นนั่ง เดิน ยืน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จนถึงเช้าก็จะทำวัดเช้าร่วมกันแล้วก็ ทานอาหารเช้าเป็นข้าวต้มเบาๆแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงาน
อ๋อนี่คือทำกันทุกขึ้น15ค่ำ
ใช่ค่ะทุกวันเพ็ญ
คนไปเยอะไหมคะคุณแอน
เยอะขึ้นเรื่อยๆ
จริงเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
เยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ไปแบบค้างคืนเนี่ยนะคะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่
แปลว่าเหมือนมันตอบโจทย์อะไรบางอย่างได้นะแค่คนที่เหนื่อยท้อ
ใช่ ใช่
ยุ่งวุ่นวาย ฟุ้งซ่าน อกหักรักคุดเลยก็ตาม
อืม
แต่ว่าเอ๊ะ
<chuckles>
มันหาทางออกไม่ได้ จะหาที่สงบสงบสักคืนหนึ่งนี่ใช่เลยใช่ไหมคุณแอน
ค่ะ ใช่เลยค่ะใช่เลย
อ๋อ
ก็คือ อย่างวันมาฆบูชาเนี่ยจริงๆคือกิจกรรมจะมีตั้งแต่8โมงเช้าใช่ไหมคะจนถึง1ทุ่มแล้วก็ต่อด้วยชาคริยานุโยค
อื
แอนก็เลยไปเขียนต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยปฏิบัติบูชา24ชั่วโมงได้เลยที่สวนโมกข์กรุงเทพื
ม อ ม
คือมาตั้งแต่เช้ายันอีกเช้าหนึ่งไปเลยก็ได้
ค่ะ ครั้งหนึ่งรองรับได้กี่คนเหรอคะ ถ้าจะไปทำกิจกรรมแบบนี้
อันที่เป็นชาคริยานุโยคใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่อยากให้เยอะมาก <clears throat> ถ้ากำลังพอดีเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ80ถึง100
อื ม 80 ถึง
ค่ะ
80 ถึง 100นี่ในกรณีที่พักค้างได้
ค้างคืนใช่ค่ะ
ผู้ชายมีห้องหนึ่งผู้หญิงมีห้องหนึ่ง
ใช่
ถ้าไปเป็นครอบครัวทำไงคะ
ใช่ค่ะ
มีเด็กๆด้วยเหมาะไหมคะ หรือว่าไม่เหมาะสำหรับเด็ก
ถ้า เด็กๆเนี่ย คือต้องบอกว่าใช่เขาอาจจะไม่ไหวค่ะเขาอาจจะไม่ไหวในลักษณะที่
อาจจะไม่ไหวเนาะ อืม ค่ะ
นั่งนอนเดินยืนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วต้องลองค่ะ
อืม ค่ะ
ต้องลองเพราะว่าเขาอาจจะไหว การที่
เคยเจอไหมคะ เคยเจอเด็กไปปฏิบัติแล้วแบบอู้ตัวนิดเดียวแต่ว่า
ยังเลยค่ะเด็กๆยังอ๋อ
นิ่งดีจังเลยอะไรเงี้ยที่
เด็กๆเนี่ยจะมีค่ะมี
อืม
เวลามาปฏิบัติอย่างอื่นนะคะแต่ไม่ใช่เป็นชาคริยาค่ะ
ค่ะ ชาคริยาจะฟังดูอาจจะยากไปเนาะ
ก็มี ใช่ ใช่ค่ะ
อืมน่าสนใจมากๆเลยนะคะทีนี้เรื่องของการปฏิบัติแบบต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะสลับกิจกรรมสลับอากัปกิริยาก็ตามเนี่ยนะคะมันทำให้เราจดจ่อได้ตลอดเวลาทั้งคืนเลยจริงๆเหรอคะคุณแอน
ค่ะ มันทำ
หรือครูจะต้องคอยตบซ้ายตบขวา <laughs> ต้องคอย
ไม่ค่ะมันทำให้รู้ว่าเราฟุ้งซ่านแค่ไหน
อา
นึกออกไหมคะคือไม่ใช่ว่าเราเข้ามาอยู่ในอากัปกิริยานี้แล้วเราจะสงบเราจะรู้เลยว่าเราไม่สงบแค่ไหนแล้วทำไมเราถึงต้องภาวนา
ค่ะ ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยแอนมีปัญหามากแอนก็จะแบบถามพระอาจารย์บ้างถามอาจารย์บ้างว่า ก็มันนั่งแล้วมันไม่สงบอ่ะปิดหลับตาก็ไม่สงบเดินก็ไม่สงบบอกก็ใช่ไง
อืม
ก็ให้รู้ไงว่าไม่สงบ
อืม
ไม่ได้นั่งปั๊บหลับแล้วสงบอันนั้นไม่ใช่
ว้าว ค่ะ
ก็ในเมื่อไม่เคยฝึกอ่ะจะสงบได้ยังไงให้รู้ค่ะว่าไม่สงบ
ค่ะ อ๋อ
แล้วพอรู้ว่าไม่สงบ แล้วจะสงบทำยังไงก็ต้องฝึกไปเรื่อย
ค่ะ คุณแอนฝึกทุกครั้งทุกคืนวันเพ็ญไหม
ๆไม่ทุกข์ค่ะ <laughs> ไม่ทุกข์
ก็เท่าที่เราจะพร้อมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเท่าที่ แอนจะพร้อมค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ครั้งแรกเลยที่ฝึกอะค่ะกับครั้งหลังๆเนี่ยมันมีพัฒนาการต่างไปยังไงคะเอาแบบครั้งแรกก่อนครั้งแรก
ครั้ง
ยุกยิกไหม
<laughs> ยิ่งกว่านั้น
<laughs> คือถ้าหนิงไปคงยุกยิกสักพักหนึ่งอะ
คือยิ่งกว่านั้นค่ะ ยิ่งกว่านั้นคือเขาให้นอนตะแคงขวาใช่ไหมคะ
อ่า
นอนท่าไสยาสน์ใช่ไหม
ค่ะ
นอนหงาย
นอน
ท่าศพ <laughs> ท่าศพ
อ๋อ อ๋อศพอาจจะ
นึกว่าเข้าใจว่าเป็นคล้ายๆโยคะนอนท่าศพ
ค่ะนึกว่าโยคะไง
ก็สบายนี่นาอะไรอย่างนี้อ่ะถึงอ้าวไม่ใช่นี่เขาให้ตะแคงอันนี้ก็รู้แล้วว่าไร้สตินะนี่มันนอนหงายทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอครั้งที่สองก็ทดลองนอนตะแคงค่ะ
อืม เขาให้ตะแคง <laughs> ค่ะ อืม
ก็ดีค่ะก็ดีขึ้นค่ะแล้วก็
ได้ผลดีขึ้น
แต่ละครั้งเนี่ยเราจะพบ ปัญหาในชีวิตเรา แตกต่างกันเช่นเอาคือวันนี้นอนได้ดีไม่ง่วงอีกวัน
อืม
นั่งไม่ดีเลยนะ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งวันนี้นั่งดี
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะปรับไป ก็ดีค่ะ
ทำไมอะคะทำไมมันถึงทำไมมันไม่เสถียรเพราะว่าเดี๋ยวนอนไม่ดีเดี๋ยวนั่งไม่ดีมันเกิดจากอะไร
มันก็เป็นธรรมชาติของทุกๆคนแหละค่ะ
มันเป็นกายภาพหรือมันเป็นข้างในของเรากันแน่
ไม่ค่ะมันเป็นธรรมชาติที่ความเสถียรมันไม่มีอยู่แล้ว
อืม อืม
เพียงแต่แบบว่า สิ่งที่เรารู้คือเรารู้ว่าเราเป็นอะไรนะณปัจจุบันนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะงั้นเราก็ได้กลับมาทบทวนตัวเองว่าทำไมครั้งนี้มันถึงไม่ดีทำไมครั้งนั้นมันถึงดีหรือเป็นเพราะยุงหรือเป็นเพราะอากาศหรือเป็นเพราะเราไปยุ่งกับยุงกับอากาศ
อืมอืม อืมอืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรให้เราโทษได้บ้าง
อ๋อใช่
<laughs> อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แบบอ้าว
เออ
พอคิดไปสักพักอ้าว ก็จะไปห้ามยุงได้ยังไงจะไปห้ามอากาศได้ยังไงก็เรานี่แหละอะไรเงี้ยสุดท้าย
อ่า เราสุดท้ายคนที่จะควบคุมทุกอย่างในโลกใบนี้ก็คือตัวเราเอง
สุดท้าย ใช่แต่
แล้วมาจากข้างในเองโทษอะไรไม่ได้เลยนะคะธรรมะ
ใช่ค่ะใช่ แต่ทุกข์เนี่ยมันจะมาจากเราโทษไปทั่วนะคะก่อนหน้านี้
ค่ะ อืม
จะแบบจะมาขับรถปาดหน้าฉันทำไม
อืมอืมอืม
อียุงจะมากัดฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยแดดจะมาร้อนทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ พอปฏิบัติแล้วเนี่ยบรรลุเลย
เท่านั้นเอง ก็เช่นนั้นเอง
ทุกอย่างข้าพเจ้าเอง
ก็เช่นนั้นเองถูกต้องค่ะ
สนุกมากเลยนี่คือเรื่องของสิ่งที่คนที่ปฏิบัติธรรมหรือคนที่สนใจศึกษาเรียนรู้เรื่องของธรรมะนะคะมันมีความเรียบง่ายมากๆมันใกล้ตัวเรามากๆนะคะบางทีคือถ้าเรามัวแต่ไปตีความคำศัพท์ยากๆหรือพิธีกรรมที่เป็นรูปแบบมากๆเนี่ยก็อาจจะกว่าจะฝ่าด่านไปได้ถึงขั้นคัมภีร์เทวดาอะไรเงี้ยก็คงยากเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราหยิบจับบางอย่างง่ายๆย่อยง่ายๆและเอามาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วมีความสุขขึ้น
อืม อ่ะใช่ค่ะ อืม อืม
เย็นลง สงบทุกครั้งที่คือรู้ตัวทั่วพร้อม
ค่ะ
อยู่กับปัจจุบันขณะได้แค่นี้เนี่ยจริงๆแล้วคือเป็นพื้นฐานมากๆของธรรมะนะคุณแอนนะ
ใช่ค่ะใช่
พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะคะว่าจะทำอย่างไรดีเพื่อให้การปฏิบัติบูชาของเราในวันมาฆบูชาปีนี้มีกุศลมากที่สุดเกิดความสุขแก่ตัวเองและคนรอบข้างมากที่สุดค่ะสักครู่ค่ะ
ค่ะ
กลับมาคุยกันต่อนะคะกิจกรรมวันมาฆบูชาคืนพรุ่งนี้ค่ะ4 มีนาคม 2558 ที่สวนโมกข์กรุงเทพนะคะจริงๆเริ่มตั้งแต่เช้าเพราะมีกิจกรรมทั้งวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าปฏิบัติเพ็ญภาวนาชาคริยานุโยคเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนค่ำคนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะคุณแอนสมมติฟังเราวันนี้แล้วเนี่ยรู้สึกอยากจะ ไปเรียนรู้เรื่องนี้บ้าง
เตรียมใจค่ะ
เตรียมใจ
เตรียมใจค่ะว่าเราจะต้องมารู้ใจตัวเองแล้วนะอย่างนี้นะคะแล้วก็ส่วน
อืม
เสื้อผ้าเนี่ยก็สบายๆค่ะไม่จำเป็นต้องชุดขาวก็เป็นกางเกงชาวเลสบายๆที่เรา
แต่ต้องนั่งลุกนั่งสบาย
นั่งพื้นใช่ค่ะลุกนั่งพื้นแล้วก็ ผ้าคลุมไหล่อะไรเงี้ยค่ะบางๆเพราะว่าเราจะต้องมีเขาลงไปปฏิบัติในสวนแต่ว่าชุดเครื่องนอนหมอนไม้ผ้าห่มเนี่ยทางสวนโมกมีเตรียมไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
นอกจากว่า อยากมีอะไรพกพามาเองแต่ก็แบบไม่จำ
ค่ะแต่หมอนไม้ที่บ้านเราคงหายากแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> บางคนแบบติดหมอนข้างอะไรเงี้ยค่ะก็ละไว้สักวันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ค่ะก็คือเครื่องนอนมีให้ครบ
ค่ะ
เตรียมตัวไปให้พร้อมด้วยเสื้อผ้าที่สบายลุกนั่งสบายกันชื้นกันลมอะไรกลางคืนก็มีผ้าคลุมอะไรนิดๆหน่อยๆพอ
ค่ะแล้ว ใช่ ค่ะแล้วก็เสื้อผ้าที่จะเตรียมไปทำงานวันต่อไป
ค่ะเพราะว่าอยู่กันถึงเช้าวันรุ่งขึ้นเช้าวันพฤหัสบดีก็
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวถึงเช้า ค่ะ
อาบน้ำแต่งตัวมีห้องอาบน้ำ
ก็คือมีห้องอาบน้ำค่ะมีห้องอาบน้ำแล้วก็เตรียมเครื่องใช้ส่วนตัวมา
ค่ะ ค่ะก็เท่านั้นเองง่ายๆแต่ว่าเห็นเขา ประชาสัมพันธ์คือหนิงดูในเว็บไซต์มาก่อนนะคะก็บอกว่าควรจะ เตรียม
แก้วน้ำใส่มาเองค่ะ
คือแก้วน้ำคือของใช้อะไรถ้าเกิด
ก็ของใช้ใช่ค่ะ
ว่าตรงไหนที่รู้สึกว่าจะสบายใจก็เอามาสะดวกก็เอามานะคะแล้วก็คุณสมบัติคือต้องตั้งใจในการเจริญสติจริงๆมีความมุ่งมั่นที่จะมาจริงๆสามารถเข้าร่วมได้ตลอดการฝึกปฏิบัติจริงๆไม่ใช่ลุกเข่าลุกออกอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติสามารถที่จะปฏิบัติตามกติกา
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
งดพูดคุยงดใช้โทรศัพท์มือถือไม่ใช่ไปปฏิบัติกับเขาแล้วยังเปิดไลน์เด้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งอยู่อันนี้ก็คงไม่ไหวใช่ไหมคะคุณแอนค่ะมีอะไรอีกบ้างที่เราคิดว่ายังจำเป็นต้องเตือนกันสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
หรือพอไปถึงหน้างานเรารู้กันเอง
จริง คือหน้างานก็รู้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อแนะนำทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยได้กับคนที่ปฏิบัติเองทั้งนั้นค่ะก็คือว่าจริงๆทุกวันนี้เรามีเวลาอยู่กับตัวเองน้อยมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
กับการที่เราจะทดลองเนี่ยจริงๆมันเป็นการฝึกแล้วนะคะ
ค่ะ
ฝึกที่จะอยู่กับตัวเองฝึกที่จะฝืนที่จะต้องไม่ต้องไลน์ตลอดเวลาที่จะไม่ต้องพูดตลอดเวลาคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราพูดตลอดเวลาแล้วเราลองไม่พูดบ้างเราก็จะพบกับบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะแบบเออมันดีนะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
อยากให้ลองดู
ค่ะมีม้าแบบมือใหม่ไปถึงนั่งปฏิบัติปุ๊บต้องถ่ายรูปก่อนต้องเซลฟี่ <laughs> แล้วก็โพสต์สังคมออนไลน์
ก็มีบ้างค่ะก็มีบ้าง ค่ะก็แต่อันว่ามันเป็นไม่ได้ผิดนะคะเมื่อถ้ามันเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอสักพักไปเขาก็อันคิดว่ามันก็เป็นการเรียนรู้ของแต่ละคนแต่ละส่วนตัวเองว่าจริงๆแล้วเรามาทำอะไร
อืม อืม ค่ะ อืมคือพออยู่ๆไปจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเองใช่ไหมเท่าที่คุณแอนเห็นทั้งตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ คือตัวเองเนี่ยแหละค่ะถูกต้อง
ทั้งตัวเองด้วยแล้วก็เห็นคนที่มาปฏิบัติด้วย
ใช่ค่ะใช่
น่ารักมากเลยค่ะคิดว่าตอนนี้เนี่ย ซึมซับเรื่องของการเรียนรู้ธรรมะ มากน้อยขนาดไหนแล้วมันทำให้มีความสุขยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าให้เอาชีวิตตัวเองเป็นตัวอย่าง
สำหรับแอนนะคะว่าธรรมะเป็นเรื่องของการผจญภัย
อืม
เป็นเรื่องของแบบ สนุกอะ
ค่ะ
สนุกมาก <laughs> ใช่ยังเรียนไม่รู้จบแล้วก็
ยังเรียนไม่รู้จบเลยใช่ไหมคะ
นำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้เยอะมากเอาแค่เมื่อก่อนเราขับรถไปทำงานเนี่ยค่ะ แค่อารมณ์เสียบนท้องถนนแบบอารมณ์เสียฟุ่มเฟือยมากมีความทุกข์ฟุ่มเฟือยมากกว่าจากบ้านไปทำงานเนี่ยอารมณ์เสียไปแล้วประมาณ10ที แล้วมันจะไม่ทุกข์ยังไงนึกออกปะคะ
อืมค่ะ
คือแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกไอ้เรื่องอารมณ์เสียหรือความทุกข์เล็กๆน้อยๆระหว่างทางอ่ะ
อืม
มันมีความทุกข์อีกตั้งอื่นๆอีกตั้งเยอะในชีวิตของมนุษย์ที่มันต้องเจอ
อืม ค่ะ
จะไปฟุ่มเฟือยความทุกข์มากมายทำไมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในการฝึกปฏิบัติตนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาคริยานุโยคหรือว่าทดลองมาตักบาตรทำบุญอยู่กับแม่ไหว้พระเนี่ย มันเป็นเรื่องของการผจญภัยทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าเราสามารถอยู่กับภัยในใจเราได้แค่ไหน
อืม
เราจะผจญมันแค่ไหนเราจะข้ามมันได้ไหม
ค่ะ
นั่งสมาธิเราจะอดทนกับมันได้ไหมหรือว่าเราจะแพ้กับมันอีกอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
มันสนุกดี
ค่ะบางคนที่บอกว่าเอาล่ะฉันจะเริ่มต้นตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าก็ทำเลยไม่จำเป็นต้องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอะไรเลยนะคะถ้าเราจะกลับเข้ามาเรียนรู้ภายในของตัวเองด้วยการเอาธรรมะเป็นที่ตั้งเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะคะแล้วก็ผจญภัยไปแบบคุณแอนว่า
ใช่ ค่ะ ใช่
บางทีเราอาจจะค้นพบวิธีการที่แตกต่างกันไปพระอาจารย์ที่เรายึดเหนี่ยวหรือว่าอ่านคำสอนของท่านหรือว่าไปปฏิบัติกับท่านก็แล้วแต่รูปแบบที่บางคนก็จริตไม่ตรงกันนะคะว่าจะไปศรัทธาหรือว่าไป
อ๋อใช่ค่ะ
เข้าใจกับแนวทางไหนมากกว่ากันก็ว่ากันไปนะคะเป็นเรื่องที่อิสระทางความคิดแล้วก็การนับถือนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นแก่นธรรมะขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็คือความจริงๆมันคือเรียบง่ายมากมันคือความเป็นสัจธรรมมันคือเกิดแก่เจ็บตายมันคือการที่รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบันขณะเอาแค่นี้ง่ายๆนี่เราก็ทำให้ชีวิตประจำวันเราดีขึ้นเยอะแล้วนะคะพรุ่งนี้วันมาฆบูชาค่ะคุณแอนนอกเหนือจากการที่เชิญชวนไปที่สวนโมกแล้วคุณแอนอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่บ้างว่าเอาล่ะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสักวันหนึ่งอ่ะพี่แอนอยากจะขออะไรน้องๆด้วย
ใช่ค่ะเขาว่ากัน อืม
<laughs> ด้วยอยากจะบอกอะไรคะเคล็ดลับในการใช้ชีวิตในวันสำคัญแบบนี้
โอ้โห ก็ ทำอะไรก็ได้ค่ะที่ไม่ทุกข์ใจทั้งตนเองถ้าพอตนเองทำไม่ทุกข์ใจแล้วคนรอบๆข้างรอบๆข้างก็ไม่ทุกข์ใจ
อืม อืม
อย่างพรุ่งนี้ค่ะก็คือวันมาฆบูชาก็คือพาคุณพ่อคุณแม่มาสวนโมกก็ได้เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยก็มีจนถึงตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยจนถึงวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
แล้วก็อย่างที่ท่านอาจารย์ว่าไว้ค่ะว่าวันมาฆบูชาเนี่ยคือวันพระอรหันต์
ค่ะ
ก็จะชวนมาตามรอยพระอรหันต์ที่สวนโมก
ค่ะ
ก็คือทำชีวิตให้สะอาดสว่างแล้วก็สงบกันสักวันหนึ่งค่ะ
ค่ะ เนาะละกิเลสกันสักวันลองดูว่ามันจะ
ใช่ ลองดู
เหมือน ดีท็อกซ์
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
จิตใจขนาดไหนนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะคุณแอนวันนี้นะคะทางหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญหรือว่าสวนโมกข์กรุงเทพนะคะได้มีหนังสือมาฝากแฟนรายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ10ท่านด้วยกันค่ะรวมธรรมบรรยายธรรมะคือหน้าที่ก็คือเป็นการรวบรวมบทบรรยายธรรมของท่านพุทธทาสภิกขุเลยนะคะมีหลายๆบทรวมอยู่ในนี้ดิฉันเปิดอ่านคร่าวๆก็ยังโอ้เดี๋ยวต้องกลับไปอ่านให้อิ่มเอมใจให้เกิดปัญญาเลยนะคะท่านที่ ชมรายการของเราคืนนี้ค่ะแล้วเขียนเข้ามาว่าท่านได้ข้อคิดได้แรงบันดาลใจอะไรจากรายการของเราในตอนนี้แล้วโพสต์เข้ามาที่แฟนเพจของเราใน Facebook นะคะ Lightning Talk ค่ะ10ท่านแรกเราจะจัดส่งหนังสือของท่านพุทธทาสจากหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญไปให้ถึงบ้านเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแอนมากๆค่ะถ้ามีโอกาสจะมาพูดคุยกันใหม่นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะเราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ